ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานทำลำโลกทีวีและหนังสือพิมพ์ทำลำโลก ออนไลน์และ TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับได้มายังวัดบางบำรุแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะครับ วัดบางบำรุก็มีกิจการ งานหนึ่งที่น่า ร่วม งานกันนะครับ นั่นคือขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญบุญครบรอบวันคล้ายมรณภาพนะครับ ของท่านพระครูรัตน โสพลและบุรพาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดบางบำรุนะครับ ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นะครับณ ศาลาหอสวดมนต์วัดบางบำรุแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร กำหนดการนะครับเวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 10 รูป สวดพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 60 รูปนะครับ จึงขอเรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธานะครับ มาร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ได้นำอาหารหวานข้าวมาร่วมถวายแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับขออนุโมทนาทุกท่านครับ